แต่งที่เรียกว่าชุด Y นั่นเองนะครับคือใส่มาพร้อมกับแม็กตัวนี้เลยทำให้ดูใหญ่ขึ้นนะเป็นขอบ20คือสัญลักษณ์เทอร์โบจะเป็นสีดำแบบนี้ด้วยดำ black gloss ดำแบบดำเงาอ่ะพูดง่ายๆนะครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับช่อง Bas Fam Car นะครับ และวันนี้ผมพาทุกคนมาเจอกับเจ้าออฟโรดคันนี้เลยครับ ตัวนี้ก็คือ wildtrak 4x2 นั่นเองนะครับ ตัวนี้ราคาค่าตัวเขาจะอยู่ที่ 164,000 บาทเท่านั้นนะครับ บวกสีพิเศษขาวมุกอีก 10,000 บาทเท่านั้นเองนะครับ ทำให้รถดูเท่เปล่งประกายอย่างนี้เลย ถ้าคุณชอบสีขาวนะ แต่แล้วแต่คุณชอบนะครับ แต่ว่าส่วนตัวแล้วผมชอบสีขาว ผมเลยอยากมารีวิวคันนี้ให้ทุกคนดูนะครับ มาดูว่าคันนี้มีชุดแต่งอะไรบ้างแล้วนี่มีการยกสูงด้วยนะคันนี้ ว่ามีอะไรพิเศษ เดี๋ยวมาดูกันเลยนะครับ คันนี้นะครับมีการตกแต่ง และคันนี้มีการตกแต่งชุดแต่งที่เรียกว่าชุด Y นั่นเองนะครับ อันนี้เป็นชุดแท้ด้วยนะ เดี๋ยวผมมีใบ warranty ให้ดูนะครับผม อ่ะมาดูกันเลยอันดับแรกนะครับ กระจังหน้า FORD เหมือนกัน แต่นี่มาดูใกล้ๆครับ ไม่มีไฟ 3 จุดนะครับ แต่ว่าตัวนี้เป็นตัวที่ครอบไปเลย เราไม่มีการเปลี่ยนกระจังเพราะว่า warranty จะได้ไม่ขาดนะครับ อันนี้ warranty ก็คือทำงานเหมือนเดิมนะ ไม่มีขาดไม่มีหลุดแน่นอน เพราะว่าชุดนี้เป็นชุดกระจังหน้า FORD ที่ผมบอกคือครอบของกระจังหน้าเดิมๆตัวรถเขาไปเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ ของชุด Y นะมีอย่างนึงก็คือนี่ เขาเรียกว่าครอบกันชนหน้านั่นเองนะครับ นี่มีสัญลักษณ์ Y ตรงนี้ด้วยเห็นไหมฮะ เห็นไหมสวยมากเลยนะ นี่สัญลักษณ์ Y ตรงนี้แล้วก็ครอบกันชนหน้าเข้าไป นี่คือการครอบนะครับ ไม่ได้ถอดของเดิมแต่อย่างใดนะครับ แล้วก็เว้า ไฟตัดหมอกให้นี่เท่มากนะ เว้าไฟตัดหมอกให้ แล้วก็ต่อมานะครับเขาก็จะมี นี่ด้วย คิ้วล้อ Y รู้ได้ไง นี่สัญลักษณ์เขาอยู่นี่เลยเห็นไหม จะเป็นตัวอักษรเหมือนนูนๆขึ้นมานิดนึงนะครับ ถ้ารูปนะ แต่ถ้าไม่รูปมองไม่รู้หรอกว่าเป็นตัวอักษรนึกว่าสกรีน แต่ว่าวันนี้มันจะนูนๆขึ้นมานิดนึงสวยนะครับ เว้นปุ๊บ รับกับกระจังหน้า แล้วก็กันชนหน้าพอดีเลย แล้วก็มีนี่ ครอบไฟหน้านะครับ นี่เห็นไหมมีสัญลักษณ์คำว่า Ranger อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับอ่ะต่อมาเรามาดู ซิงเกิลเทอร์โบนะครับ170 แรงม้า 405 แรงบิดนิวตันเมตรนะครับ และคันนี้คือสัญลักษณ์เทอร์โบจะเป็นสีดำแบบนี้ด้วยดำ black gloss ดำแบบดำเงาอ่ะพูดง่ายๆนะครับภาษาบ้านนะครับ ต่อมาคันนี้มีการยกสูง 2 นิ้วนะครับ แล้วก็มีการใส่ปีกนกด้วยของออปชั่นนะครับนี่เปลี่ยนปีกนก ยกสูงแล้วก็เป็นล้อเห็นไหมเป็นก้าน Y เป็นก้านเหมือนก้ามปูเยอะๆนะครับเหมือนคล้ายๆลายของเวก นั่นเองนะครับ แล้วก็มาดูสเปคยางของเขานะครับนี่สเปคยางของเขานะครับจะเป็นนี่ครับ33นะ10 12 R20 นั่นเองนะครับ ก็คือใส่มาพร้อมกับแม็กตัวนี้เลยทำให้รถดูใหญ่ขึ้นนะครับเป็นขอบ 20 นะครับ บอกเลยว่าใส่แล้วดูบึกบึนและเท่ขึ้นมากนะครับ ยก 2 นิ้วแบบนี้ ต่อมาเรามาดูด้านข้างครับ นี่หูกระจกของเขาจะเป็นสี เห็นไหมขาวดำนะครับตัดกับตัวรถสีขาว ก็คือ รถสีอะไรก็ตามอ่ะเขาจะตัดด้วยกระจกสีนี้หมดเลยนะครับทำให้รถดูสวยขึ้นแล้วก็มีมิติมากขึ้นนะครับ ต่อมาอันนี้ก็มีเบ้ารองมือจับมาให้ด้วยเห็นไหมกันรอยเล็บขูด คือบางคนไม่รู้ผมบอกเลยว่าสำคัญมากนะ เพราะว่าบางทีอะ เล็บนานๆไปอ่ะสัก 4-5 เดือนเงี้ยก็มีรอยเล็บแล้วต้องใส่นะครับ อันตรายมากคือสิ่งเนี้ยคือช่วยได้แน่นอนเลยราวหลังคาเดิมๆนะของ Wildtrak นะครับผมอ่ะดูด้านใน นี่เป็นไง เราก็จะเห็นไฟ Ambient Light นะครับ นี่ตรงนี้เลยโซนด้านหน้าเขาจะเป็น Ambient Light หมดเลยนะ แต่ด้านหลังไม่มีนะครับ ตรงนี้ก็เป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ นี่สัญลักษณ์ Wildtrak เดินด้ายส้มด้วยนะ หน้าจอก็เป็น Sync 4A เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะครับ ทุกคนรู้อยู่แล้วแหละ ทุกคนดูคลิปรีวิวมา อันนี้ คนขับก็เป็นหน้าจอดิจิตอลหมดเลย แล้วก็มีโหมดการขับขี่มาให้ 4 โหมดนะครับ โหมดธรรมดา โหมดประหยัด โหมดลากจูง และโหมดถนนลื่น โหมดกดตรงนี้นะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยไฟฟ้าแบบ e-part นะครับ เขาเรียกว่า ซับแรงสะท้านจากถนนจนถึงพวงมาลัยได้ดีได้ดีมากๆครับผมบอกเลยตัวพวงมาลัยไฟฟ้า e-part ตัวเนี้ยพวงมาลัยตัวเนี้ยปรับได้ 4 ทิศด้วยนะ เข้าออกขึ้นลง แล้วแต่เราถนัดเลย แล้วก็ใช้เบาะไฟฟ้าคู่หน้าในการที่จะ เขาเรียกว่าอะไร ให้ balance กับเบาะนี่เห็นไหมตรงนี้พนักพิงหลังกดตรงนี้นะ รุ่นก่อนจะเป็นโยกๆนะครับแต่นี้ไม่ใช่ละมีนี่ด้วย Wireless Charger แอร์ควบคุมแยกอิสระซ้ายขวามาให้นะครับ เกียร์ตัวนี้เป็น 6 speed นะ ผมลืมบอก โอเค เดี๋ยวมาดูด้านหลังกันต่อนะครับ นี่เลย นี่เขามีแอร์หลังมาให้นะครับ แล้วก็มีปลั๊กชาร์จแบตแล้วก็Type C มาให้เสียบด้วย เป็นไง ปลั๊ก 230 โวลต์นะครับรองรับได้ถึง 400 400 วัตต์นะเองนะครับผม บอกเลยว่า นั่งหลังไปเดินทางไกลไป แล้วก็เสียบสายชาร์จแบตไป เล่นเล่นโทรศัพท์สบายอะนะ แล้วก็คือนี่ตรงนี้ก็จะมีที่ครอบฝาถังน้ำมันนะครับ ถ้าเราไม่ได้ล็อกรถ เราก็กดจ้ำแบบนี้ได้เลยนะ ถ้าเราไม่ได้ล็อกรถอะแต่ถ้าล็อกรถเปิดไม่ได้นะครับอย่างนี้ อันนี้ก็จะเป็น roll bar ของ Wildtrak นะครับ ตัวนี้ก็จะช่วยเรื่อง aerodynamic แล้วก็สามารถยึดจับของได้ เพราะว่า roll bar ตัวนี้เขาทำแกนลอยขึ้นมาอย่างนี้นะ ถ้าเป็นโฉมก่อนนี่ก็จะติดลงไปกับพื้นเลย พื้นนี่หมายถึงว่าพื้นตรง roll bar ชิ้นนี้นะครับ แต่ว่าเนี้ยเขายกลอยขึ้นมาทำให้เราสามารถ เหมือนมัดของยกรถขึ้นมัดอะไรพวกนี้ได้ง่ายขึ้น ไม่ต้องไปมัดตรงช่องข้างล่างนะครับ ก็จะมีจุดยึดที่มากขึ้น แล้วก็จะมีฝาท้ายผ่อนแรงมาให้อย่างนี้เห็นไหมฮะ เออมีฝาท้ายผ่อนแรงมาให้ แล้วก็ตรงนี้มีปลั๊ก power outlet และ เสียบชาร์จได้เวลาเราไปแคมปิ้ง เวลาใช้งานนะครับ กดปุ่ม start หนึ่งครั้งแบบไม่ต้องเหยียบเบรก กดตรง engine start ครั้งหนึ่งแล้วก็ใช้ปลั๊กตรงนี้ได้เลย บอกเลยว่าใช้ง่าย ตรงนี้ที่มันเบา เพราะว่าตรงนี้มีคานผ่อนแรงมาให้ด้วยนี่ เห็นไหม มีคานผ่อนแรงมาให้มันเลยเบา แต่ว่าน้ำหนักมันก็หนักปกตินะครับ แล้วก็มีครอบไฟท้ายตรงนี้ มีมาให้เป็น LED ครึ่งหนึ่งแล้วก็เป็นโคมตรงไฟเลี้ยวนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นตัวอักษรอะคริลิกครับว่า Wildtrak คือติดนูนมาจากโรงงานเลย แล้วก็กล้องมองหลังตรงนี้ก็มีมาให้ เซ็นเซอร์ท้ายมีมาให้ 4 จุดนะครับ ปั๊มโลโก้ Ranger แบบนี้ตัวใหญ่ๆเลยนะ นี่ดู fitment ของเขานะครับ การจัดทรงมาก็คือ 2 นิ้วคือถือว่าโอเคแล้ว แล้วแต่คนชอบบางคนก็ชอบ 3 นิ้ว 3 นิ้วก็ต้องทำออฟเสริมเปลี่ยนโช้คนะครับ แล้วแต่นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กับช่อง Bas fam car นะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ